งงคนอะงงว่า กี่ผมมาได้ไง เพราะฉะนั้นจะ
อืม
ต้องแนะนำดารานำช่องคนใหม่
ได้ค่ะ
ในช่องของเรา
ได้ค่ะ
คุณกี
ก็ชื่อมุงกีนะคะ เป็นแฟนอันโยอีกคนหนึ่ง
ใช่ค่ะเป็นแฟนสอบ
ที่ไม่ได้เปิดตัว
ใช่ อันนี้อันนี้เป็นเมียหนึ่ง
ใช่ อันมาอันใครไม่รู้
<laughs>
ออกไปดิ ออกไปเลยละเล่นละเล่นพี่มุงกีนะคะ เป็นนักศึกษามชค่ะ อยู่คณะมนุษย์แล้ว
เออเดี๋ยวขึ้นชื่อตรงนี้เลย ขึ้นชื่อ
นี่นี่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้อ่า
ตรงนี้ตรงนี้อ่าคนตัดต่อ
กูต้องตัดทิ้งแหละ เพราะว่าคนตัดทำไม่ได้ <laughs> จริงๆวันนี้ที่เอากี่มาเดินด้วย เอามาแบบเอามาแบบมาคุยกัน เพราะว่าอ่ะสำหรับโยโยรู้สึกว่าถือว่าเป็นตัวแทนของเด็กที่นี่เขาเรียกลูกช้างใช่ไหม
อ่า อ่าอ่าอ่า
เออเป็นตัวแทนของมช
รู้สึกเป็นเกียรติมากที่วันนี้อันโยจ่าย
ตอแหลเลยเป็นเกียรติ <laughs> ก็รายการนี้อยากจะให้เป็นรายการที่สำหรับแบบน้องๆมหกมห้าแบบอยากแนะแนวว่าเอ้ยอยากจะเข้ามหาลัยนั้นนี้นู้นแบบสภาพแวดล้อมมันเป็นยังไง
<laughs>
แล้วเนี่ยคือ อี พี แรกเลยของรายการนี้
อุ๊ย เป็นเกียรติมากเลยค่ะ
คุณกี่เปิดรายการนะ
ดีใจจังเลยค่ะ
คุณกี่เป็นแขกรับเชิญเปิดรายการของรายการนี้นะคะ ซึ่งชื่อรายการเนี่ยยังไม่ได้ตั้งด้วย
เฮียอะไรเนี่ย
<laughs> ก็ช่วยตั้งเพื่อนข้ามมอปะใช่ไหมอันนี้เพื่อนข้ามมอ
อ่ะโอเคได้เพื่อนข้ามมอ
รายการนี้ก็จะเป็นรายการที่แบบว่ามาสัมภาษณ์เพื่อนๆของอันโยที่อยู่แต่ละมอแต่ละมอแล้วก็มาคุยกันแทนว่าเอ้ยอ่าสังคมมันเป็นยังไงรวมถึงคณะที่กี่อยู่มันเป็นยังไงเอ้ยเข้ายังไงทำไมถึงเลือกที่นี่ทำไมถึงแบบเลือกที่จะเรียนที่มชทีนี้คำถามแรกที่อยากจะถามก็คือง่ายๆเลยเข้ายากไหมที่นี่ตอนตอนตอนที่ยูสอบอะยูใช้อะไรบ้าง
อ่า อ่า ก็คือคณะมนุษย์เนี่ยค่ะ ก็จะมีตอนตอนเราเนาะเป็น TCAS เท่าไหร่อะหกสองอย่างงี้เนาะ
หกสองหกสอง
ใช่ TCAS หกสองเนี่ย คณะมนุษย์อะเขาก็เปิดหลายรอบ เป็นรอบ port รอบโควต้า รอบรับตรง
อืม
รอบ admission อะไรเงี้ย
อือหือ
โดยส่วนตัววุ้งกี่เองอะติดรอบที่สามก็คือรอบรับตรง ในรอบรับตรงอะก็จะใช้คะแนน แกด แพด เก้าสามัญเออ
เก็ตแพด
เก้าสามัญอะสำคัญมากนะคะน้องๆใครจะเข้าคณะมนุษย์อะเอาเก้าสามัญทุกวิชาเลย
อ่าฮะ
ใช่
อันนี้เป็นมนุษย์เอก
สาขาภาษาไทยค่ะ
ภาษาไท
เอ
ยก็คือใช้คะแนนหมดเลยเหรอหรือว่าใช้บางวิชา
อ ใช้ห้าวิชาหลักอะที่วิทย์คณิตไทยอังกฤษสังคมอะใช้หมดเล้ยห้าวิห้าวิชา
อ่าฮะ โอ แล้วแพดอะใช้อะไรบ้าง
แพทย์ใช้แค่แกดอย่างเดียว
เอาใช้แค่แกดไม่ได้ใช้แพด
ใช่ใช้แค่แกดอย่างเดียว
ก็คือแกดไทยกับแกดอิงสองอัน
yeah
ต้องขึ้นคำเตือนไว้ก่อนว่าอันนี้มันเป็นเอ่อหลักเกณฑ์ของปีหกสองใช่ไหมที่แคส
ของใช่แต่ละปีมันก็
จะเป็นมันก็จะแตกกันแต่ว่าเราเชื่อว่ามันไม่เยอะหรอก
ไม่เยอะหรอก
มันจะปรับนิดๆหน่อยๆ
ใช่คือมชอะไม่ว่าจะกี่ปีกี่ชาติอะก็ยังใช้คะแนนเก้าสามัญอยู่อันนี้สำคัญมากเลยนะอืมเก้า
อืม อ่าเพราะฉะนั้นน้องๆที่อยากจะเข้าเอ่อมนุษย์ที่เชียงใหม่ก็คือให้ทำเก้าสามัญให้ดีห้าวิชา
ใช่แล้ว
อันนี้แสดงว่าเธอเข้ารอบรอบไหนรอบสามเหรอ
รอบสามรอบรับตรง
เออรอบสามก็คือเป็นรอบรับตรงรอบรับตรงเนี่ยมันก็จะเป็นรอบที่เราใช้คะแนนแกดแพดใช้พวกเก้าวิชาอะไรเงี้ยแต่
อ่ะ
แต่ละมหาวิทยาลัยก็จะมีเศษส่วนมีสมการที่ไม่เหมือนกันแต่อย่างคณะมนุษย์ที่มชนะคะคือใช้แกดไทยอิงแล้วก็ใช้เก้าวิชาสามัญห้าห้าอัน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ห้าวิชา
อืมฮะ
มีเกรดด้วยนิดหน่อยมั้งเกรดเหมือนจะประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์ใช่
จีแพดเนาะ อ่าเอาก็จะมีเกรดด้วยใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
ตอนนั้นนะเตรียมตัวยังไงอะตอนที่จะเข้าอะ
อื มถ้าเรื่องเตรียมตัวมันเหมือนเป็นเรื่องบังเอิญเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจจะเข้าที่เนี่ยตั้งแต่แรก
อือฮึ อ๋อ
ส่วนใหญ่เด็กมนุษย์อ่ะก็จะตั้งเป้าหมายไว้ที่ศึกษาศาสตร์ก่อนตอนแรกนะแต่
ศึกษาศาสตร์ ก็คือครู
ใช่ใช่เหมือนเหมือนฟ้าเลย
อา
ส่วนใหญ่อะก็จะตั้งไว้ที่ศึกษาศาสตร์ก่อนอันนี้เฉพาะเอกกีเนาะเลือกศึกษาไว้อันแรกแล้วก็เป็นมนุษย์ไทยรองลงมาอะไรอย่างเงี้ย
อือ อือฮึ
ใช่แล้วก็อยากเข้าครูนั่นแหละ
อะฮะ
เกณฑ์คะแนนด้วยอัตราการแข่งขันด้วยก็เลยพุบพับมาอยู่ที่นี่
มาอยู่ที่มนุษย์ไทยแล้วทีเนี้ยพอแบบเข้ามาแล้ว
ใช่มาอยู่นี่ค่ะ
อย่างเงี้ย เออ สังคมมันเป็นยังไงบ้าง มนุษย์ของมนุษย์ไทยของมช.
เฮ้ย
อ อันนี้คือ ค นี่คือคำตอบ <chuckles>
คือ คือเอามาอธิบาย
อา ๆ ด
มนุษย์ไทยอ่ะด้วยความที่คนไม่ได้เยอะอะก็อยู่ประมาณสามสิบถึงสี่สิบคนเงี้ยเพราะว่าคณะมนุษย์มันมีสิบสอง
อือฮึ อะฮะ อ๋อ
สิบสาม major นะคะต่อปี
อ๋อ สิบสาม เมเจอร์ต่อปีโอ้โฮ
ใช่มันก็จะแบบ major ละประมาณเนี้ยรวมกันสิบสอง
อือฮึ
major ก็เจ็ดร้อยกว่าคนใช่ก็เลยเป็นคณะขนาดกลางแต่ถ้าสำหรับของมนุษย์ไทยอะสังคมให้อาจารย์เป็นที่หนึ่งเราอยู่กันน้อยแล้วก็สนิทกันทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
เจ็ดร้อยกว่าคน อืม ฮะ อ๋อ
อันนี้แค่เฉพาะ major นะใช่
แต่ของไทยก็คือโอเค
โอเคเลยเนี่ยก็มาเจอก็เจอฟ้าคนแรกเลย
ครูโอเค อา เพราะว่าตอนแรก อยากจะบอกก่อนตอนแรกฟ้าอะ ก่อนที่จะเรียนศึกษาฟ้าก็เรียน เอ่อ เรียนมนุษย์อิงมา
ใช่
เอ๊ย เรียนมนุษย์ไทยมาก่อน
มนุษย์ไทยใช่แล้ว
ก่อนที่จะแบบว่าซิ่วไปเรียนศึกษา แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาเล่าอีกทีหนึ่ง
มนุษย์ไทยอะนะดูจริงๆอะเหมือนเข้ายากเพราะว่าแบบรอบ port รอบอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะเอาคะแนนแบบเบลอเบลอะใช่แต่พอเข้ามาแล้วเหมือน
อืม
major ตลกอาจารย์เขาก็แบบเป็นกันเองด้วยความที่เขาก็เอ็นดูเราด้วยแหละมั้งเรื่องเรียนเรื่องทำกิจกรรมอาจารย์ก็คอย support ทุกอย่างเลย
อืม อือฮึ
major ชั้นนำอวยอวยอวยไปเจอ
เออ ไม่ใช่ชั้นนำนะ <chuckles> อา นี่แขกรับเชิญอีกท่านหนึ่ง
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเบนนะคะ
ชื่อเบน
เบอ
อืม <chuckles> เขาอยากรู้เรื่องอ่าวิชาว่ามันเรียนอะไรบ้างของมนุษย์เอ่อของมนุษย์ไทย
อ๋อ
ของของมชนะว่ามันเรียนวิชาอะไรบ้างเรียนประมาณไหนบ้างเพราะน้องๆหลายคนอ่ะก็จะแบบว่าไม่รู้ไงว่าแบบมันจะมีวิชาอะไรบ้างอะไรก็เลยอยากจะให้เบนช่วยแบบ explain หน่อยอย่างเช่นวิชาที่เรียนมีวิชาอะไรบ้าง
อ่าอย่างวิชาที่เรียนเลยนะคะ ก็ตัวเบนนะคะเรียนมนุษย์ไทยใช่ไหมวิชาส่วนใหญ่ที่เรียนช่วงนี้ก็จะเป็นวิชาตัว major ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเอ่อ
อือหือ
ก็เกี่ยวกับภาษาไทยทั้งหมดนะคะบางคนก็อาจจะคิดว่าเออภาษาไทยได้เรียนไปทำไม
อ่าฮะ อืม
เรียนภาษาไทยแบบลึกมาก
แบบลึกอาทิเช่น
ใช่ อ่ะอาทิเช่นอ่ะอย่างตัวปีที่ตัวเทอมที่แล้วที่เรียนก็จะเป็นเรียนตัวอักษรพ่อขุนค่ะ
อ๋อก็คือเรียนตรงสองพ่อขุนเลยเหรอ
ใช่ค่ะเรียน
แสดงว่าถ้าให้ให้ไปยืนอ่านศิลาจารึกคือเด็กอ่ามนุษย์ไทยที่มชอ่านได้ทั้งศิลาเลย
ไม่
ไม่ค่ะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
เพราะว่าตัวอักษรที่อ่าเอามาสอนกับถ้าให้ไปอ่านจริงๆบางทีมันอ่านไม่รู้เรื่องนะ
มันเป็นภาษาเทพไปเลย
<laughs> ไม่แต่เข้าใจว่าเวลาที่มันอยู่ในศิลาจารึกอะมันคือมันมันมีด้วยความระยะเวลามันก็จะแบบไม่ได้ตรงตามนางตัวเหมือนตัวพิมพ์ขนาดนั้นใช่ปะ
แม่นก็อาจจะต้องพึ่งนักโบราณคดีอะไรอย่างนี้ในการแกะ
อืม
คือมนุษย์ไทยนะมันจะแบ่งออกเป็นสายด้วยจะมีสายภาษากับสายวรรณกรรม
อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่าสายภาษาเนี่ยก็จะเรียนเกี่ยวกับพวกนี้แหละแบบ คำประโยควลีจะเรียนในระดับที่ลึกส่วนวรรณกรรมก็จะเรียนอ่านี่ไงสายวรรณกรรม
วรรณกรรมนะคะ ก็จะเรียนวรรณกรรมที่ไม่ใช่เรียนแค่ว่าเรียนให้รู้ว่าวรรณกรรมเนื้อเรื่องมันคืออะไร
อือฮึ
นอกจากเรียนวรรณกรรมก็ต้องเรียนแบบว่าเปรียบเทียบวรรณกรรม เปรียบเทียบกับสังคม เรียนแต่งเรื่องสั้น
เออ
เออ
เรียนอ๋ออันนี้เรียนกับกวีซีไรต์เลยนะคะ เรียนแต่งเรื่องสั้น
เออเอ้ย ถือว่าแบบไอ้นี้เลยนะถือว่าแบบก็คือลึกไม่ได้เรียนแบบเผยๆเพราะฉะนั้นถ้าจะเรียนมนุษย์ไทยก็ต้องเตรียมตัวไว้
จริง จริง
นะประมาณนั้น คือคือที่เนี้ยเอ่อพูดถึงที่นี่ก่อนที่นี่เขาเรียกว่าไอ้อ่างตาด
ตาตาตา แต่แบบบูด
แล้วอ่านตาดเขาก็จะมาแบบออกกำลังกายกัน
ใช่
คือรอบที่แล้วไอ้คลิปแรกอะคือเราพาไปเดินอ่างแก้ว
บางคนน่ารัก อ่า
แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันซ้ำเราก็เลยมาเดินอ่างตาด
ใช่แล้ว
ซึ่งก็ไม่ต่างกัน <laughs> เหมือนกัน
มันเหมือนเหมือนเหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
แต่อันนี้คืออีกอันหนึ่งที่มชนะครับมาเดินที่มชเลยมาดูทัศนียภาพของความสวยงาม
ไปเดินแถบคณะไหมไปดูไปที่ตึกคณะ
เออ ไปดิไปดิมนุษย์ใช่ป่ะ
ไว้พาไปตึกมนุษย์
ใช่ นี่
เออเออ
เลย
ไงเดินไปก็เจอละ
เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูตึกมนุษย์อืมอันนี้กำลังเดินไปที่ตึกเอ่อตึกคณะของคณะมนุษย์ที่มชเอ้ยจริงๆแล้วบรรยากาศดีมากเลยว่ะเดินมาแบบแม่งเย็นชิบหายเลย
ก็เจอภาค จริง
มันอยู่กลางเขาอ่ะ
กลางขาวอยู่กลาง
กว้างขาวอยู่กลางเขา พูดสิตึกอะไรพูดสิ
<laughs> นี่คือตึก เอช บี สอง นะคะด้านหลังเป็นตึกภาควิชาภาษาไทยอยู่ชั้น
อ่าตึก อยู่ชั้นไหน
สอง
อยู่ชั้นสอง
เปล่าวะ เอออันนี้ตึกก็จะมี major ไทยญี่ปุ่นจีนอะไรอยู่อยู่ตรงนี้คือตึกในคณะมนุษย์มันก็จะแบ่งออกเป็น
อ๋อ
major major ไง
เป็น major ก็คือว่าจะมีแต่ละวิชาแล้วแหละว่าไป
ใช่ yeah และนี่คือตึกหลักของคณะมนุษย์ใครมาคณะมนุษย์หรือว่าใครเคยมาร่วมกิจกรรมอะไรเงี้ยเขาก็จะจัดกันที่นี่แหละ
เอสพีเจ็ด อ๋อ
โอเคไปต่อ
ไปต่อไปไหนต่อ โอ้ยเหี้ยคน
โอ้ย
รองเท้าเปื้อนเพิ่งซื้อมาเมื่อไม่กี่วัน
มึงไม่ได้กลัวเจ็บอะไรหรอกมึงกลัวรองเท้าเปื้อน
ก็รองเท้าเปื้อนไม่ได้กลัวเจ็บจริงๆ
รองเท้าคือดวงใจ
ใช่แต่ช่างมันเดี๋ยวค่อยไปขัดออก
ตึกนี้ก็เป็นตึกหลักของคณะมนุษย์นะคะเป็นตึกเอช
อ่าฮะ
บี เจ็ด เอาไว้ทำกิจกรรมอะไรต่างๆข้างบนอ่ะมีแปดชั้นเออที่เนี่ยเดินมาในคณะมนุษย์ก็จะเนี่ยเจอตึกภาควิชาต่างๆอันนี้คือภาควิชาท่องเที่ยวอันนี้ภาควิชาจิตวิทยาอะไรเงี้ย
อือฮึ อ่าฮะ
เออจิตวิทยาเขาก็จะมีโครงการบ้านหลังที่สองที่แบบช่วยเหลือนักศึกษาที่ต้องการจะปรึกษาไม่ว่าจะเรื่องอะไรเขาก็จะดูแล
อ๋อ ก็คือจิตวิทยาเพราะว่าช่วงเนี้ยเด็กแม่งเครียดแล้วเป็น
เออจริงอันนี้สำคัญมากเรียนออนไลน์ด้วยแหละพอเรียนออนไลน์แล้วสุขภาพจิตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็มาที่บ้านหลังที่สองได้นี่ไงสวน
ซึมเศร้าบ่อย ส่วนอะไร
สวนใจกลางคณะมนุษย์นะคะ
โอ้ยนี่โอ้ยส่วนนี้ดีดี่มากเลย
ใช อืม
ตำนานขอมีตำนานไหมที่เนี่ยมีแบบเรื่องเล่าไหมที่คณะมนุษย์เนี่ย
เฮ้ยสยองขวัญเหรอคะ
นี่
สยองขวัญเหรอ
เฮ้ย
ด้วยความที่แบบเราอยู่กับหลาย major มันก็จะมีแบบว่า คนแบบ เรียกตำนานหญิงสาวประจำคณะมนุษย์ว่าป้าลูซี่เขาจะอยู่ที่สะพานที่เราเดินมาเมื่อกี้เขาจะบอกว่าอยู่ในบริเวณป่าด้านล่างอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นป้าลูซี่บอกว่าเป็นคนที่ปกปักรักษาคณะอะไรอย่างเงี้ยก็เวลาใครมาทำงานตอนกลางคืนก็จะเห็นผู้หญิง
โอ้ อ่าฮะ
อยู่แถวนั้นซึ่งไม่เคยเห็น เพราะว่าไม่เคยมาทำงานเลย
อ้าว
ไม่เคยเห็นเขาก็เล่ากันแค่นี้แหละลูกดี
ใช่
อย่านะลูกดิ
ดมดมดม
นักแสดงรับเชิญ
ชาโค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 
วันวันวัน
นะ
อันนั้นกลัวจริงอันนั้นกลัวจริงอันนี้กลัวจริงแหละ
น่ากลัวจริงอันเนี้ย
อ่านี่น่ากลัว
คือแบบ
คือเออลองเล่า
ภาควิชาภาษาไทยเราอ่ะจะมีเพลงประจำ major ชื่อว่าเพลงดอกสักพาก็รู้จักเออแบบ
อ้าวอย่า
ทีเนี้ยมันจะมีความอาถรรพ์อยู่ตรงที่ว่าถ้าใครร้องเพลงดอกสักอ่ะต้องร้องให้จบสองรอบไม่งั้นจะมีอันเป็นไป มันก็จะเป็นทำนองช้าๆแบบ อะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยความน่ากลัวมันอยู่ที่ว่าเพื่อนเรานี่แหละเจอกันเจอกับตัว
อ่าฮะ
คือเพื่อนเราอ่ะเผลอไปร้องเพลงดอกสักเนี่ยที่ที่หนึ่งนอกนอกมช ไปร้องข้างนอกแล้วทีเนี้ยแบบร้องไม่จบคือเหมือนเกริ่นมาแล้วแบบเชี่ยชิบหายแล้วไปร้องที่ไนท์ซาฟารี
อ่า
ก็เลยต้องยืนร้องอ่ะ ให้จบความน่ากลัวคือเพื่อนเรา
ตรงเออเออ
ทำตัว น่ากลัวเองนี่แหละจริงๆก็ไม่มีอะไรแล้ว
แต่ อืมจริงแต่จริงๆเราว่าที่ไหนทุกที่มันก็มีแบบ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ตำนานมีอะไรอย่างนี้แหละค่ะอ่าดูอย่างตึก
เออ
เอฟ บี สองนะคะเป็นตึกแรก ก็ อย่าขึ้นไปตอนกลางคืนดีกว่าค่ะ
ใช่
เอฟ บี สองเหรอ
เอชบี สอง ภาควิชาภาษาไทยเมื่อกี้
เอชบี ก็นั่นแหละมันก็เป็นตำนานที่แต่ละมหาวิทยาลัยมี
เออ เข้ามา
ซึ่ง นี่ส่วนตัวนี้รู้สึกว่าทุกที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเราก็ควรที่จะเคารพเนาะไม่ควรที่จะแบบไปแบบเออแบบไปไปซ่าท้ากึ่นกับเขาอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
อ่ะมีอะไรอยากจะฝากหน่อยไหมสำหรับน้องๆที่อยากจะเข้ามาที่คณะมช เอ้ยคณะมชที่
ค่ะ คณะไม่
คณะมนุษย์มช
เออ ค่ะสำหรับน้องๆนะคะที่สนใจไม่ว่าจะเป็นคณะมนุษย์หรือว่า
อืม
สาขาวิชาภาษาไทยเนาะ
อือฮึ
คณะมนุษย์ก็มีทั้งหมดสิบสอง major ที่เกี่ยวกับภาษากับ major ที่เกี่ยวกับมนุษย์
อ่า
major ที่เกี่ยวกับภาษาก็จีนญี่ปุ่นฝรั่งเศส
อ่า อืม
พม่าภาษาอังกฤษ
อืม
แล้วก็ในเร็วๆนี้เนี่ยก็จะมีเกาหลีด้วยเออมีฮินดีมีอะไรอย่างเงี้ยเข้ามา
อ๋อ เห็นอ๋อ
แล้วก็ major ที่เกี่ยวกับมนุษย์ก็เกี่ยวกับปรัชญาอย่างเงี้ยจิตวิทยานะคะกับท่องเที่ยวนะเกี่ยวกับ
อ่า อ่า
เอช ซี บ้านและชุมชนเรียน
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเออก็มีเยอะแยะเลยสำหรับน้องๆที่สนใจนะคะก็
ก็ลองไปดูในเว็บไซต์
ใช่ใช่
ไปศึกษาดูเขาค่ะอันนี้ก็ คือคร่าวๆมันก็จะมีคณะประมาณ
อยากจะฝากให้น้องๆเนี่ยเตรียมตัวสำหรับ
อืม
การสอบไม่ว่าจะเป็นหกห้าหกหกอะไรก็เตรียมตัวให้ดีเนาะแล้วก็คาดหวังว่าเราจะมาเจอกันที่นี่คณะมนุษย์เนี่ยเป็นคณะแห่งกิจกรรมคือกิจกรรมเยอะแล้วก็สนุกแน่นอน
อืม อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือกี่เป็นสโมด้วย
ใช่ในฐานะสโมสรนักศึกษาก็ถ้าน้องๆสนใจอยากรู้เรื่องกิจกรรมหรือว่าภาพกิจกรรมอะไรเงี้ยก็ไปที่เพจสโมสรนักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์ได้เลยเออหรือว่าเป็น
อ่าเดี๋ยวขึ้นให้ ขึ้นให้ตรงนี้เลย
Faculty of Humanity นะคะก็ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยไปติดตามได้
อ่าเป็นเป็น เป็นเพจ Facebook
ใช่
อ่า
ใช่แล้วนะคะก็สุดท้ายสุดเลย
อืม
ใครที่จะเข้าเข้ามาดินะเลย <laughs> ไปเลย
เดี๋ยวมันจะมีพีต่อไปเป็นมหาวิทยาลัยต่อไป วันนี้เราก็มาเริ่มต้นที่มชนะคะ มหาวิทยาลัยอันสวยงาม เป็นมหาวิทยาลัยบนดอย
เออ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย